สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำอาหารกันครับที่พวกเรา
พวกเราได้หนูมา
สองตัว
พวกเราจะทำอาหารอะไรกันดี
อ่อมหนูดีไหมเพื่อน
อ่อมหนูก็ได้
ไปเลย ไปกันเลย ลำดับต่อไปเราจะเอาหนูมาลวกกันนะครับถอนขนด้วย
ลวกเลยนะครับ
เราจะมาเก็บมะละกอกันนะครับ นี่นะครับมะละกอ เราจะมาเก็บหอมกันนะครับ
ถอนผักชีลาวนะครับ ถอนเลยครับ
ต่อไปนะครับเราจะมาเด็ด ใบแมงลักกันนะครับ อู้มันได้ทั้งต้นเลยนะครับ
ที่เราจะมาถอนตะไคร้กันนะฮะ ถอนเลยฮะ เราจะมาเก็บพริกแดงกันนะครับ เราจะเก็บผักสลัดไปเป็นกับแกล้มครับ นี่ครับผักสลัด เก็บใบมะกรูดกันนะครับ
มาดูเครื่องปรุงของเรานะครับ มีมะละกอ หอมแดง ผักชีลาว บวบ ใบแมงลัก ตะไคร้ ใบมะกรูด ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหนูครับ
นี่ก็คือ เครื่องปรุงนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เอาพริก หอมแดงกระเทียมกับตะไคร้มาตำกันเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ พริกเลยนะครับ พอต้มเสร็จแล้วใส่เครื่องปรุงเลยนะครับ อืมกิน กินเริ่มมาแล้วครับ ลำดับต่อไปเราก็ใส่หนูนะฮะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่มะละกอกับบวบครับ พอมะละกอกับบวบสุกแล้วนำผักที่เหลือมาใส่ได้เลยครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ
ไปให้เดือดสักพักแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ
ก็เสร็จไปแล้วนะครับอ่อมหนูของพวกผมครับ
กินกับผักอร่อยนะครับ
อร่อย